ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนสิงหาคม 2566 คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีกรกฎ คนเกิดราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกรกฎนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณ The Empress ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะมีความโชคดีอยู่มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อเรื่องของการขอความช่วยเหลือ ชะตาชีวิตของใครบางคนจะพลิกผัน หากใครมีปัญหาเรื่องการเงินจะกลับมาเฟื่องฟู ใครที่กำลังติดต่อเจรจาเรื่องที่ดินเรื่องอสังหาริมทรัพย์จะมีความโดดเด่นนะคะ ของการงานค่ะ ไพ่ราชาเหรียญ ไพ่ราชาเหรียญในช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่ใจดีมาทาบทามให้คุณไปรับตำแหน่งใหม่ หรือมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นก้าวหน้ามากขึ้น งานด้านต่างประเทศมีความโดดเด่น ใครที่ได้รับโครงการใหญ่ๆในช่วงนี้อย่าเพิ่งท้อนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นผู้สนับสนุนหรือให้คำปรึกษางานของคุณจะมีความสำเร็จจะได้ลูกน้องบริวารที่มีความสามารถ มีทีมงานที่มีความสามารถมาช่วยคุณค่ะ ใครที่สมัครงานไว้จะมีโอกาสได้งานตามที่ตัวเองต้องการนะคะ การเงินไพ่เดอะชาร์ลอตไพ่ใบนี้คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินจากการเจรจาติดต่อ ได้เงินค่าผลตอบแทนในด้านของงานประจำหรือรายได้เสริม หรือค่าตัวแทนนายหน้าต่างๆ เกณฑ์การเสี่ยงโชคมีค่อนข้างมาก หรือใครที่ลงทุนลงหุ้นจะได้รับเงินปันผลค่ะ แต่รายจ่ายของคุณก็ยังเยอะอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการขยับขยายกิจการ เรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว และการเปลี่ยนยวดยานพาหนะค่ะ ความรักของคนโสดไพ่เดอะมูนในช่วงนี้คนโสดถ้าหากคบหาดูใจหรือกำลังคุยกับใครสักคนจะต้องถามใจตัวเองว่า ความรักมันทำให้เกิดความทุกข์จะไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณ คุณอาจจะไปเจอคนที่ไม่จริงใจ อาจจะไปเจอคนเจ้าชู้ และทำให้คุณเสียใจ ลองทบทวนและพิจารณานะคะ เพราะในช่วงนี้คุณกำลังอยู่ในช่วงของคนที่กำลังจะอกหัก และคนที่กำลังจะกลับมาอยู่ในสถานะโสดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ความรักของคนมีคู่ไพ่พระฤาษี หากคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ ไพ่ใบนี้เขาเตือนว่าจะต้องทำใจให้สงบ เยือกเย็นคิดถึงความดีงามที่มีต่อกันและกัน ไพ่พระฤาษีบางครั้งก็แยกกันอยู่สักพัก หรือทำงานให้หนักขึ้นเพื่อจะได้ไม่มีจิตใจที่แบบไปทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่โดยภาพรวมไพ่ใบนี้ สถานการณ์หรือการเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และจะทำให้คุณกับคนรักเข้าอกเข้าใจกัน และอยู่กันแบบผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจกันมากขึ้น เห็นใจกันมากขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายของคนเกิดราศีกรกฎไพ่เดอะเทมเพอเรนซ์ไพ่ใบนี้เขาเตือนคุณในด้านของการเดินทางไกล คุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปติดต่องานหรือการท่องเที่ยวบ่อย เขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของดินฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลง ระวังเรื่องของการติดต่อผู้คนคุณอาจจะเจอคนที่อารมณ์หงุดหงิดง่าย แล้วก็ทำให้คุณอารมณ์เสีย จะต้องรอบคอบให้มากและจะต้องสุขุมให้มากค่ะ ระวังเรื่องของอาหารการกินด้วยนะคะ อาจจะทำให้ลำไส้มีปัญหาหรือเกิดอาหารเป็นพิษค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ถ้าคุณถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอก้อยมาลินีด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ